นี้ก็หลายคันรถแล้วที่ผ่านมา
แต่วันนี้โอ้วันนี้ไปงานสีดำมาแน่เลย เขาใส่สีดำ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ดากกอกนะคะแม่ดาก็นั่งอยู่หน้าร้านนะคะ ตรงข้ามกับองค์ปู่พญานาคนี่เองนะคะ
มาก็ขอมาถ่ายรูปกับองค์พ่อปู่ค่ะมาจากดงหลวง
องค์ปู่ปาริจิตนี่เองนะคะแต่มี เอฟ ซี มานะคะ
คนที่ดงหลวงจะมาจากซันเดย์คนไปธุระซันเดย์เนาะ
มีเอฟ
ก็จะแวะ
ซีผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เลย แวะลงไปถ่ายรูปกับองค์ปู่นะคะ ดูท่าทางแต่งตัวแล้วชุดดำ
สงสัยปู่เล่นน้ำเยอะนะเมื่อคืนนะ
คงจะไปงานขาวดำมานะคะเนาะ
เนาะ ปู่เล่นน้ำเยอะนะเมื่อคืนเนี่ย
อืม
ดูปู่เศร้าๆนะปู่เล่นน้ำเยอะ
สวัสดีค่ะ ซื้อกล้วยซื้อมากระบอกบอจ้า
ขายกล้วยแล้วค่ะขายกล้วยขายมากระบอกแล้วเด้อ ไปอย่างกันมาเนาะเนาะ ไปทางไหนมาทางไหน จะกลับดงหลวงเหรอคะ <laughs> สวยบ้าของพ่อปูสวยบ้า ใจ ไลฟ์แข่งนะคะไลฟ์เลย
กลับแล้วนะคะ
ฟังนี้ไหมครับ
อันนี้ยังถ่ายรูปอยู่เลยนะคะนี่ ส่งซิกเป็นภาษาใบ้ให้ด้วยนะคะ
วันนี้ไม่แดดเด้อวันนี้ ขนาดเที่ยงแล้วนะเนี่ยอากาศยังดี อ่าฝนน่าจะมาอีกนะคืนนี้ ดูต้นใหญ่เล่นน้ำกันวันนี้
ผ่านมาก็แค่แวะมาถ่ายรูป
น้ำเยอะมากเลย
กับองค์ปู่ค่ะ ถ้าไม่มีแม่บ้านมาเขาคงไม่ซื้อของหรอกค่ะ ต้องมีแม่บ้านมาด้วยเขาจึงเขาถึงจะซื้อเนาะ ผู้ชายไม่ค่อยซื้อของนะคะ
ส่วนคลิปสั้นๆนะครับเราต่อไปก็ขอฝาก
ไปซะแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ท้องฟ้าดูครึ้มๆนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ
กลับไปแล้วนะคะเมื่อกี้ใน เอฟ ซี กลับ
ฝนไม่ตกแต่ดูท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ
เรื่องนี้มาจาก ไปธุระ
แต่ยังมีแสง แสงนี่ยังแพ้สายตาอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขนาดว่าไม่มีแสงแดดนะคะ
ก่อน
หน้าบ้านลุงนะคะ ก็ยังเงียบอยู่นะคะ เขาบอกว่าลุงกำลังจะเดินทางมานะคะ นั้นก็นั่งรอคอยอยู่นี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วทำไมไม่เหลือ